ดูน่ากิน
ร้าน พามาร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ติดแม่น้ำติดวัด ที่จอดรถไม่มีมาจอดรถในในวัดได้ นี่ครับอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือใกล้ฉัน
ยังเยอะอ่ะ นี่เรามาตอนสิบโมงกว่านะ
อืมแต่ว่ามาเช้า <laughs> อ่า
เล็ก
ที่เซฟไว้นะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือเราต้องเช็คน้ำพริกครับ
อ๋อไม่มีไอ้ขวัญพี่นึกอะไรออกแล้วให้มันให้มัน
พริกความไหม้ของแท้
เออเอาอะไรเล็ก
ใส่เกาะให้มันด้วยใช่ไหม
ก็ น้ำส้ม
อย่านี่คืออาหารที่ดีที่สุด
น้ำส้มดู อืมหนมถ้วยมาขวัญกินเปล่า กินยกไปเลย ยกไปเลย
เฮ้ยแม่เอามาครบเลย ห้า อุ้ยอุ้ยระวังหก
เบา ทำน่ากินแบบอร่อยอร่อย
อืม
ได้แต่คลิปไม่มีเลยดู งำงำ
กำปากดู
งำเออ
ครับปาก อืมมาแล้ว
ว้าว
อร่อยมากเป็นไฟกับนักเก็ต
ก็สองอันเลยเหรอ อ๋อเป็นไฟอันหนึ่งนักเก็ตอันหนึ่ง
ใช่ เจ็บ
เห็นแน่ไหมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวตอนแรกตอนยังไม่ได้ ตอนยังไม่ได้ปรุงอ่ะมาใหม่ๆดู ดูดูมีความจืดๆนะไม่ไม่แซ่บไม่อะไรเท่าไหร่นะแต่พอเติมเติม เติมพริกป่น พริกแต่พริกคั่วไหม้กับน้ำส้มไปความความเผ็ดความแซ่บนี่ดีดขึ้นมาเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแซ่บๆถ้วยหนึ่งเลยเออแปลกมาก
เขาไม่เติมมาเลย หรือว่ากลัวลูกค้ากินเผ็ดไม่ได้
เพราะนะ อืม
ก็เลยเติมเอง
อืมจริงๆก็ก็โอเคนะก็มีความเผ็ดมาหน่อยๆใช่
ทำกลางๆไว้ก่อน
ตอนแรกก็นึกว่า
เติมแล้วเผ็ดอยู่แต่อร่อย
อืม นึกว่ามันจะไม่แซ่บเหมือนที่เราคิดนะแต่พอพอเติมปุ๊บมันคือทุกอย่างมาหมดเลยบอกเออแปลกเหมือนกัน จะเพิ่งเคยเจอเพราะปกติก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ ที่เรากินคือ มันจะแซ่บมาเลยใช่ไหมเออ
แม่ยกน้องใหญ่ย่างหนาว
แต่นี้ก็นึกว่าจะแบบจะไม่แซ่บละพอเติมปุ๊บโอ้มาครบ
นี่แม่จะกินอันนี้ สรุปคือมาร้านนี้อย่าลืมเติมพริกนะคะ
อืม
<laughs>
อย่าลืมเติมเครื่องปรุงนะครับ <laughs> มา แล้วก็หมูเต๊ะก็อร่อย อืม มีมีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตให้เด็กๆกินด้วยอันนี้ เดี๋ยวลอง เมื่อกี้เราสั่งอะไรไปเนี่ยอ๋อหมูกรอบหมูกรอบ เดี๋ยวเราชิมลูกชิ้นกับหมูกรอบ
อยากกินน้ำแข็งใสว่ะ
เหมือนกันแต่เรากินของคาวก่อน
เล็งก่อนเล็งละ
เล็งแล้ว
อืม ไปเอาขนมถ้วยมา
เอ้า
ไปเอามาไปเอามา
กินใช่ไหม
กินกินกิน
โอ้ยห่อใหญ่
โอ้โหอร่อยมาก
น้ำแข็ง
ไม่ใส่ถ้วยอ่ะ
ไม่เป็นไร
น้ำแข็งขอไอใส
เนี่ยมียัง อ่าเนี่ยเนื้อปลาเนื้อปลา อืม
อืมอร่อย
เป็นไงครับรีวิว อร่อยใช่ไหม อืม มันจะอร่อยทุกอย่างเนี่ย จิ้มก่อนจิ้มก่อน จิ้มจิ้มจิ้ม กินก็หรอกไม่ได้
ทำกันเป็นกระบวนการ
เออเราต้องช่วยกันทำมาหากินเนี่ย
เนี่ยช้อนของพี่เมธแล้วเนี่ย
อ๋อเครื่องมันอยู่ข้างๆที่เหลือคือน้ำแข็ง
น้ำแข็งอยู่ตรงกลางเหรอ อ๋อ เอาเครื่องมาด้วยดิ
อ้าว ต้องบีบต้องบีบ
เออ เออเนี่ย อันนี้เราสั่งใส่อะไรไปนะเดี๋ยว กล้องไม่โฟกัส
มะลิ
เราสั่ง
วุ้นมะพร้าวมัน
น้ำมะลิ น้ำมะลิกับ
นี่สิขอดู
นมใช่ไหม
เนี่ยใส่นมหรือไม่ได้ใส่นม
เออ
ดูนี่สิ
เอาเหรอ มันดูไม่มีสีเลย
น้ำหวานตกตะกอน
ใช่
ถ้าอยากให้สีสวยๆต้องใส่น้ำแดงน้ำเขียวอ่ะเออ
ใช่คนนั้น
อร่อยไหมฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่คนหกร้อย
เป็นไง
แต่กินเยอะกินเยอะ
เอากินเยอะกินเยอะมันจริงๆมันกินเกิน
เออ
นะ รีวิวนะบอกเลย บอกเลยตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ขณะนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
อืม แล้วก็ มีมีคนมีคนมานั่งมานั่งรอคิวโต๊ะตั้งแต่
ร้าน
ตั้งแต่สิบโมงครึ่งแล้วมั้ง
ถ้าอยากได้ที่ริมน้ำต้องมาแต่เช้าเนาะ ร้านเปิดเก้าโมง
กี่โมงแปดโมง
อ้าว
แปดโมงเสาร์อาทิตย์แต่แปดโมงถึงบ่ายสาม
อ้าวใน จี พี เอส บอกว่ามันเก้าโมง
เออเออ
ตัดออกนะตรงเนี้ย
เชื่อป้าย <laughs> เชื่อป้ายหน้าร้านด้วย เออ พอสิบ
อ๋อมันจอดตรงนี้ได้เหรอโหกูเดินมาตั้ง
สิบโมงครึ่งนี่คนคนเริ่มเยอะแล้ว
เดินมาตั้งห้าร้อยห้าสิบเมตร
ไม่เคยถูกลอรี่
เนี่ยไปส่องเลยดิแต่ว่ามัน
เอ้ยมันแต่เราไปได้อยู่